ก็สำหรับหนู
เบสไบร์ทลุยตบบีชลุ้นไปโอลิมปิก
มันเป็น เหมือนเป้าหมายที่เราอยากจะไปถึงค่ะแต่ว่า
2024 ไทยมีลุ้นแค่ไหนเป็น 24 ทีมสุดท้าย
บางครั้งเราคาดหวังกับ
ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นายสมพรใช้บางยางครับนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมกับนายชัชวาลปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ยืนยันความพร้อมครับในการเตรียมเป็นเจ้าภาพนะครับจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดวอลเลย์บอล World Beach Pro Tour เชียงใหม่ Challenge ครับสะสมคะแนนโอลิมปิกเกม 2024 ระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายนนี้ครับแข่งกันที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีทีมตอบรับเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 33 ประเทศนะครับทั้งชาติอันดับหนึ่งของโลกฝ่ายชายก็คือนอร์เวย์และชาติอันดับหนึ่งของโลกฝ่ายหญิงก็คือบราซิลนะครับ ในส่วนของไทยครับทีมชายมี 4 ทีมครับประกอบไปด้วยไทย 1 ครับพิทักษ์ทิพย์จันทร์นะครับวรวิทย์ตาวโตนะครับไทย 2 ดววินิตแก้วใสสุรินทร์จงกลางไทย 3 ครับบรรลือนาคประคองวชิรวิทย์หมวดผาครับและไทย 4 เนติธรมุนีกุลครับแล้วก็วิชยะวิเศษการครับ ส่วนทีมหญิงครับมีทีมชาติไทย 3 ทีมครับที่ส่งแข่งขันประกอบไปด้วยไทย 1 ครับวรพิชยากรก้องภพสรุตาวดีครับน้องเบส และก็ธาราวดีนาราพรลพัฒน์ครับน้องไบรท์ ไทย 2 ครับวรณัชยากรพิรัชยาไกรเลิศครับและก็ชรันรัตน์วดีพัชรมัยณฤพรครับ และไทย 3 ครับวรพัฒสรระดารงค์แล้วก็รำไพพฤษ นุ่มวงนะครับ ก็นี่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะแข่งขันในรายการวอลเลย์บอล World Beach Pro Tour เชียงใหม่ Challenge นะครับ สำหรับเส้นทางการไปสู่โอลิมปิกเกม 2024 ของทีมวอลเลย์บอลชายหาด ชายและหญิงของไทยนะครับก็ผมสรุปไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับหลายท่านอาจจะทราบแล้วแต่ว่า สรุปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับจะมี 3 เส้นทางนะครับที่คัด 24 ทีมจาก 5 ทวีปสู่ปารีสครับ ซึ่งรอบสุดท้ายเนี่ยจะแข่งขันวันที่ 27 กรกฎาคมถึง 10 สิงหาคมปีหน้าครับสนามนี่จะพิเศษมากๆก็คือจะแข่งขันกันที่หน้าหอไอเฟลนะครับ ฝรั่งเศสจะได้โควต้าในฐานะเจ้าภาพ 1 ทีมแน่นอนแล้ว ส่วน 3 เส้นทางที่ว่าครับก็มี 1 ครับแชมป์โลก beachvolleyball 2023 ซึ่งได้ไปแล้ว 2 ทีมก็คือทีมชายก็คือเช็กนะครับทีมหญิงก็คือสหรัฐ 2 ก็คือสะสมคะแนนจากการแข่งขันบีชโปรทัวร์นะครับ 3 ก็คือการคัดผ่านโซนทวีปของตัวเอง โดย 1 ชาติจะมีได้มากสุด 2 ทีมในแต่ละประเภทครับก็คือชาย 2 หญิง 2 นะครับ ตอนนี้เนี่ย มีได้ไปแล้วนะครับ ก็คือ 2 ทีมนะครับของแต่ละประเภทนะครับก็คือ ชาย ได้ 1 ทีมก็คือฝรั่งเศสแล้วก็เช็กนะครับ ส่วนทีมหญิงก็ได้ 2 ทีมก็คือ ฝรั่งเศสและก็สหรัฐนะครับเท่ากับว่า ในประเภทชายก็ได้ไปแล้ว 2 ทีมหญิงก็ได้ไปแล้ว 2 นะครับ บวกกับอีก 17 ทีมครับที่อันดับโลกดีที่สุด จากการสะสมคะแนน 12 รายการที่ผลงานดีที่สุดของคู่ตัวเองนะครับสำหรับรายการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2023 ถึง 10 มิถุนายน ปี 2024 รวมเป็น 19 ทีมแล้วนะครับแล้วก็อีก 5 ชาติมาจากการคัดเลือกของแต่ละทวีปของตัวเอง แชมป์ทวีปเท่านั้นครับที่จะได้ไปซึ่งจะแข่งขันในเดือนมิถุนายนปีหน้านะครับ ส่วนคู่ของไทยครับที่ดีที่สุดตอนนี้ครับก็คือคู่ของเบสครับวรพิชยากรก้องภพสรุตาวดีกับไบรท์ครับธาราวดีนาราพรพัฒน์ ที่อยู่อันดับที่ 27 ของโลกฝ่ายหญิงนะครับ ส่วนคู่ชายที่อันดับโลกดีที่สุดก็คือพิทักษ์ทิพย์จันทร์ครับหรือว่ายูกับตั้มนะครับปรวิทย์ตาวโตที่อยู่อันดับที่ 44 ของโลกนะครับ ก็เราต้องลุ้นครับ ก็ต้องลุ้นจากการสะสมคะแนนนะครับในการแข่งขัน Beach Pro Tour แล้วก็
ค่ะสำหรับตัวหนูเองตั้งเป้าหมายในการ
การคัดผ่านโซนทวีปของตัวเอง สะสมคะแนนเนี่ยก็
โปรบีชทัวร์ที่เชียงใหม่
จริงๆ
ก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ 27 ก็จริงครับแต่ว่า
เข้ารอบ ก็
มันมีบางชาตินะครับที่
เหมือนตอนที่ไปที่อินเดียค่ะแล้วก็
มี เกินกว่า 2 ชาติเนี่ยนะครับที่
ตั้งเป้าหมายเข้าสี่ทีม
ติดอยู่ใน ranking เหมือนกันเราก็มีโอกาสจากตรงนั้นเหมือนกันนะครับก็ลุ้นให้เบสกับไบร์ท
เราค่อยๆไต่ไปทีละ step ทีละ step ว่าเราเจอใครเราจะเล่นเกมแบบ
ทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ก็
แล้วก็สะสมคะแนน
ไปถึงเป้าหมายได้
ไปจนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้านะครับเพื่อลุ้นไป เป็น 1 ใน 24 ทีมนะครับ
คะ
ที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายที่ปารีสฝรั่งเศส
ตอนนี้ก็มีความพร้อม 100% ที่จะไปแข่งใน
ตีกันที่หน้าหอไอเฟลเลยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลชายหาดครับ
รายการ ที่ Challenger ที่เชียง
ค่ะสำหรับตัวหนูเองตั้งเป้าหมายในการแข่งขันโปรบีชทัวร์ที่เชียงใหม่นะคะก็ เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายค่ะก็ เหมือนตอนที่ไปที่อินเดียค่ะแล้วก็ตั้งเป้าหมายคือเข้า4ทีมสุดท้ายแล้วก็เราค่อยๆไต่ไปทีละ step ทีละ step ว่าเราเจอใครเราจะเล่นเกมแบบไหนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไปถึงเป้าหมายได้ค่ะ
เบสคะมีความพร้อมความมั่นใจไหมคะว่าที่จะไปถึงเป้า
ค่ะสำหรับหนูนะคะ ตอนนี้ก็มีความพร้อม 100%ค่ะ ที่จะไปแข่งในรายการ Beach Pro Tour ที่ Challenger ที่เชียงใหม่ค่ะ เราก็มีความพร้อม แล้วก็ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมทั้งร่างกายแล้วก็เราก็เพิ่มทางด้านจิตใจไปด้วยค่ะ
สภาพร่างกายการบาดเจ็บอะไรมีอุปสรรคไหมคะ
ตอนนี้ของส่วนตัวหนูเองกับตัวเบสอะเขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมีแค่ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางการแข่งขันติดกันเฉยๆค่ะก็เลยช่วงนี้เป็น3สัปดาห์ก่อนการแข่งขันมันซึ่งมันสามารถ recovery กลับมาได้ 100% ค่ะแล้วตอนนี้ก็เหมือนเก็บรายละเอียดต่างๆที่เราไปแข่งขันมาว่าสิ่งไหนที่เราควรทำได้ดีมากกว่าเดิมหรือว่าสิ่งไหนที่ควรลองปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ โค้ชก็ได้นำมากลับมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงค่ะ
ฝากให้แฟนๆเป็นกำลังใจครับจากในโลกมาเชียร์มาลุ้นชายหาดกันหน่อย
ค่ะของหนูนะคะฝากแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนนะคะ แล้วก็ กองเชียร์จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มาเชียร์พวกเราได้ที่สนามเชียงใหม่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะนิดนึงค่ะตอนนี้ค่ะพวกเรา แล้วก็โอลิมปิกอะค่ะมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับหนู มันเป็นเหมือนเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึงตรงนั้น แต่ว่า พอบางครั้งเราคาดหวังกับสิ่งนั้นมากเกินไปเรารู้สึกว่ากดดันตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากทำแต่ละครั้งแต่ละครั้งให้ดีที่สุด แล้วก็เหมือนเป้าหมายมันรอเราไว้อยู่แล้ว ถ้าสมมุติเราทำเป้าหมายปัจจุบันได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับความคาดหวัง แล้วก็กำลังใจที่ส่งมาให้ว่าพวกเรามีโอกาสได้ไปโอลิมปิกก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดค่ะ
ส่วนตัวหนูก็ ของหนูก็มีความคาดหวัง แต่ก่อนมีความคาดหวังเยอะค่ะ มันทำให้ตัวเองแบบเล่นเล่นไม่ได้ออกมา100%มันเลยทำให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าเราไม่ได้คาดหวังเราไปทีละ step ทีละ step ดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการเก็บคะแนนสำหรับ ทีมที่มีโอกาสที่ได้ไปโอลิมปิกที่ปารีสนะครับในปีหน้า สำหรับทีมไทยเราเนี่ย เราก็มีโอกาสสำหรับทีมหญิงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะทำให้เราได้เปรียบนะครับ เราก็บอกกับโค้ชบอกกับผู้เล่นนะครับ นักกีฬาเราว่าขอให้เล่นให้เต็มที่นะครับ เป็นโอกาสสำหรับการที่จะได้ระดับสูงๆเพื่อเราจะได้เก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะมีแมตช์การแข่งขันข้างหน้าอีกไม่กี่รายการแล้วนะครับ ก็ถ้าเราสามารถทำผลงานในรายการนี้ได้ดีเนี่ย ก็จะมีทำให้เรา มีโอกาสนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถที่จะได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายการที่มีความสำคัญ ที่เราเลือกเชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ย นะครับ มีความพร้อมแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ และที่ สำคัญเราก็คิดว่าเราจะเปิดเมือง นะครับ ในภาคเหนือสำหรับการแข่งขันระดับนานาชาติ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ขาดหายไปนะครับ ขาดหายไปในส่วนของภาคเหนือ แล้วก็เราเลือกเชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่เป็นเมืองกีฬานะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วก็เป็นเหมือนกับเมืองหลักของภาคเหนือนะครับ เราก็เลย ไปเริ่มปักหลักแล้วก็ เปิดมิติใหม่ในภาคเหนือที่เชียงใหม่ครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ